เอาเลยครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เนาะวันนี้อยู่กับการจัดอันดับประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยเนาะในเดือนมีนาคมในสัปดาห์แรกแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากหาเกมมาใหม่ประจำสัปดาห์เล่นอยู่เนี่ยสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเกมเยอะแยะมากมายให้ท่านผู้ชมได้ไปโหลดได้เล่นกันนะก็หวังว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบกันนั่นเองนะก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะโอเคนะครับเพื่อไม่การไม่เสียเวลาแล้วกันนะไปดูเกมกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนมาใหม่กันบ้างนะครับเนาะไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยเราก็เข้ามาสู่ที่เกมแรกมาที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเกมแรกเนี่ยก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวแก้ไขปริศนานะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Pirate นั่นเองนะเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาที่เราเนี่ยจะไปอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งที่เราเนี่ยต้องแก้ไขปริศนาเพื่อสำรวจดูสิ่งลึกลับให้ได้เลยนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆภาพในตัวเกมเนี่ยก็จะมีภาพที่ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นภาพที่ค่อนข้างจะมีแสงสีเกียรติการตาแล้วก็จะมีปริศนาต่างๆให้เราไปแก้ไขก็น่าจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับไปลองโหลดเล่นกันได้นะ สำหรับเกมที่สองเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Attack Together นั่นเองนะสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ตะลุย dungeon ไปเรื่อยๆนั่นเองแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีจุดเด่นตรงที่ว่ามันเนี่ยสามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกม อาร์ พี จี แล้วก็อยากแบบเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะเกมนี้นะฮะก็จะมีอาวุธต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างจะเยอะเลยนะก็แต่ละอาวุธเนี่ยก็จะมี การอัพกงอัพเกรดด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกเนี่ยจะเป็นแนว สอง ดี ที่เป็นภาพสุดน่ารักเลยทีเดียวนะก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็สามารถไปลองโหลดเล่นก็ได้นะเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความสนุกแล้วก็ความมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนั่นเองนะ สำหรับเกมที่สามเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวขี่เครื่องบินอยู่แล้วนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Aero ไฟว์ เอฟ เอส สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็จะมีหลายภาคมาแล้วแหละนะครับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเวอร์ชันภาคใหม่เลยนะครับก็คือเพิ่งเปิดตัวไม่นานนี้แหละนะสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์แนวขี่เครื่องบิน นะครับที่เราจะได้ไปขับเครื่องบินก็จะมีเครื่องบินเยอะแยะมากมายให้เราไปขับเลยแม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินโดยสารหรือว่าเครื่องบินรบนะครับเราก็สามารถขี่ได้เหมือนกันนะครับในการขี่เครื่องบินเนี่ยก็เราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างในการขับเลยนะก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับเครื่องบินเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกด่านต่างๆให้เราไปมากถึงสองร้อยกว่าแห่งเลยนั่นเองนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะแบบว่าตอบโจทย์นะสำหรับใครที่ชอบเกมเนี่ยขี่เครื่องบินนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับสามารถกำหนดอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะครับแม้กระทั่งการปรับเวลาของวันนะครับปรับเมฆหรือว่าปรับลมร้อนอะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับภาพกราฟิกเนี่ยถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะกินสเปคอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับเป็นเกมเสียตังค์นะครับก็คือสำหรับใครที่อยากเล่นเนี่ยอาจจะไปซื้อเวอร์ชันกันก่อนได้นะมันค่อนข้างจะไม่แพงนะมันลดหลั่นตามเวอร์ชันนั่นเองนะครับเนาะก็ไปลองโหลดเล่นกันได้นะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมแนวขี่เครื่องบินนั่นเองนะ เราก็มาถึงเกมที่สี่นะก็สำหรับเกมที่สี่เนี่ยใครที่หาเกมแนวขับรถแล้วก็เป็นแนวขับรถรับส่งอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Casey Delivery Lumber นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะจะเป็นเกมแนวขี่รถส่งคนนั่นเองนะครับก็ในเกมนี้นะครับจะต่างจากเกมอื่นตรงที่ว่าเราเนี่ยต้องแข่งกับคนอื่นเพื่อไปส่งคนก็สำหรับใครที่ส่งคนจนได้เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นอันชนะไปนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมันอยู่เหมือนกันนะคือแบบเป็นเกมที่แข่งกันส่งผู้โดยสารนั่นเองนะครับเนาะก็จะมีการโหมดแย่งชิงคนด้วยนั่นเองนะคือแบบค่อนข้างจะมีความมันมากๆนะในตัวเกมนี้นะครับก็จะมีตัวละครเยอะแยะมากมายให้เราไปเลือกเล่นเลยนะก็จะมีพวกคนขับมอเตอร์ไซค์คนขับรถยนต์หรือว่าคนขับสามล้อนะครับก็จะมีเลยนั่นเองนะครับเนาะภาพกราฟิกก็เป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักเลยนะเป็นออกแนวสไตล์ polygon นะครับภาพมุมมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับเนาะไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะ ก็มาอยู่ที่เกมครึ่งทางที่ร้อยแล้วนะ เกมครึ่งทางในวันนี้นะฮะก็จะมีชื่อว่า The Legend of Red Fire นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี เช่นเคยนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้เป็น wave ๆไปนั่นเองนะครับก็เราเนี่ยจะสู้กับพวกปีศาจนั่นเองนะครับก็เราเนี่ยจะเป็นกอบลินเพื่อต่อสู้จากปีศาจเป็น wave ๆไปนะครับเมื่อเราต่อสู้ ชนะไปเรื่อยๆหรือว่าผ่านเวฟไปเรื่อยนะครับมันจะมีความยากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอาวุธต่างๆนะก็ยังไม่มีเพราะมันเป็นตัวทดลองอยู่นั่นเองนะครับก็ถือว่าไปเล่นเพลินๆเล่นฆ่าเวลาได้นั่นเองนะครับเนาะก็จะมีการใช้สกง skill ด้วยนั่นเองนะภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยภาพมุมมองในการเล่นเนี่ยก็เป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับมือถือที่จะเล่นในตัวเกมนี้ได้นะครับก็มีการรับรองมาแล้วแหละนะครับใน Play Store นะสามารถเข้าไปอ่านกันได้นะแต่ว่าผมเนี่ยก็บอกว่าเป็นตัวที่กินสเปคอยู่เหมือนกันนะสำหรับเกมนี้เนาะ สำหรับเกมที่หกเนี่ยก็สำหรับใครที่หาเกมแนวขับรถไฟเล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Electric Train นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขี่รถไฟฟ้านั่นเองนะครับก็ในตัวเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆอยู่เหมือนกันนะครับเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์นั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีอะไรต่างๆให้เราไปเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับในการเล่นเกมนี้นะก็จะมีจุดต่างๆที่เราเนี่ยต้องไปทำกันนะก็จะมี quest ต่างๆให้เราไปเล่นด้วยนะครับแล้วก็รถไฟเนี่ยก็จะมีพวกสกง skin ให้เราไปแต่งด้วยนั่นเองนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆเล่นแก้เบื่อกันได้นะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้เนาะภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองมุมสูงแล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะไม่ได้สวยเกินไปแต่ว่าก็โอเคอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับเนาะมาลองโหลดเล่นกันได้นะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวขี่รถไฟนั่นเองนะครับเนาะ สำหรับเกมที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Modern Warship นั่นเองนะก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขี่เรือรบยิงกันนั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวขี่เรือรบยิงกันอยู่แล้วนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะเป็นเกมที่เปิดตัวมาใหม่แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นตัวลงทะเบียนอยู่นะสำหรับใครที่อยากโหลดเนี่ยก็สามารถเข้าไปโหลดที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้เลยนะครับก็เกมนี้นะครับจะมีภาพเดี๋ยวค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคือเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีภาพสวยมากๆแล้วก็จะมีเรื่องต่างให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างจะเยอะเลยนะแต่ละตัวหรือว่าแต่ละลำเนี่ยก็จะมี status แตกต่างกันไปด้วยนั่นเองนะครับเนาะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกอยู่เหมือนกันนะครับเนาะภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองไปลองโหลดเล่นกันดูแล้วกันนะ สำหรับเกมที่แปดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Flash Football Run นั่นเองนะก็สำหรับเกมนี้นะจะเป็นเกมแนวสายฮาหรือว่าเกมแนวอินดี้ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันอีกแล้วนะฮะก็สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่เราเนี่ยก็จะไปป่วนในสนามฟุตบอลนั่นเองนะครับก็จะวิ่งเล่นไปเรื่อยนะครับจนกว่าเราเนี่ยจะโดนจับออกไปจากสนามฟุตบอลนั่นเองนะครับคือไปป่วนในสนามนั่นเองนะครับก็เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือการวิ่งผ่านคนอื่นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกอยู่เหมือนกันนะคือเล่นสนุกสนุกเล่นแก้เหงากันได้นะเล่นแก้เบื่อกันได้นะครับก็เกมนี้นะครับจะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะไม่ได้แย่นะถือว่าใช้ได้เลยลองโหลดเล่นกันดูได้นั่นเองนะ สำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Reset Earth นั่นเองหรือว่าเราเนี่ยจะไปช่วยโลกนั่นเองนะก็สำหรับเกมนี้นะครับก็จะมีเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยอยู่ในปี สองพันแปดสิบสี่ นะครับที่กาวเนี่ยยึดครองโลกอยู่นะครับก็สำหรับตัวกราวเนี่ยก็จะเป็นโรคชนิดหนึ่งที่ทำให้คนที่อายุเกิน ยี่สิบห้า ปีตายไปนั่นเองนะครับแล้วก็เราเนี่ยก็ต้องไปช่วยโลกในการข้ามเวลากลับไปที่อดีตเพื่อไปหยุดยั้งกราวให้ได้นั่นเองนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกมากๆนะในตัวเกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกมแนวผจญภัยนั่นเองก็จะมีด่านต่างๆให้เราไปผจญภัยเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีอุปสรรคต่างๆให้เราไปเจอด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกอยู่เหมือนกันนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้นะฮะจะเป็นภาพมองด้านข้างภาพกราฟิกเนี่ยจะออกแนว สอง ดี ไปลองเล่นกันดูได้นะสำหรับเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกเลยก็เล่นเพลินๆอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ สำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวรถแต่งนะครับคือรถแต่งในที่นี้คือสามารถปรับแต่งรถตามใจชอบของเราได้นั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Assault Bot นั่นเองนะครับเป็นเกมแนวรถยิงกันที่เราเนี่ยสามารถปรับแต่งอะไรต่างๆได้ตามใจชอบเลยนะก็คือสามารถแต่งล้อตามใจชอบแต่งปืนหรือว่าการแต่ง ใบพัดหรือว่าอะไรต่างๆที่สามารถให้เราบินได้นั่นเองนะครับก็เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกอยู่เหมือนกันนะครับเป็นเกมแนวรถยิงกันที่มีลูกเล่นอะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะเยอะแยะเลยนะฮะในการแต่งรถนั่นเองนะครับเนาะก็สามารถเอาอาวุธปืนหรือว่าอะไรติดตั้งเราได้นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับก็สามารถเล่นในทางออนไลน์และก็ออฟไลน์เลยนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกอยู่เหมือนกันภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าสวยเลยนะครับก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับเนาะไปลองโหลดเล่นกันดูได้นั่นเองนะ ก็เป็นบ้างสำหรับ สิบ เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ของเดือนมีนาคมที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมนั้นน่าจะชอบกันนะโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจบเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดี ครับผม